ได้ฤกษ์งามยามดีแล้ววันนี้เป็นวันบวงสรวงไว้บ้างคะบรรยากาศในวันนี้
บรรยากาศในวันนี้นะฮะต้องบอกว่าต้องขอบคุณทุกๆคนเลย เพราะว่าเราก็ดูฤกษ์มายาวนานเหมือนกันสำหรับฤกษ์ในการบวงสรวงในครั้งนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือ เราก็ถ่ายทำไปได้ส่วนหนึ่งแล้วด้วย เราก็เลยอยากจะเป็นสร้างขวัญกำลังใจให้กับทีมงานและก็นักแสดง
แล้วท่านอื่นๆนะคะเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณขอขอบคุณเทพเทวาที่ ไม่ประทานน้ำฝนอันหนักหน่วงลงมา ให้ทุกคนได้เปียกชุ่ม ถือว่าพอเป็นน้ำน้ำมนต์เออถูกต้องก็ขอบคุณเทพเทวาค่ะ ขอบคุณคนละส่วน
เป็นไงน้องวอวันนี้
ก็จริงๆแล้วเราก็ได้ดูพยากรณ์ไว้เมื่อวานแล้วนะครับ นี่คือดีกว่าที่คาดไว้เยอะมากๆเลยครับ ก็คือพยากรณ์ไว้เมื่อวานก็คือฝนตกตลอดทั้งวันทั้งคืน แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีหยุดบ้างให้เราทำกิจกรรมบวงสรวงก็ถือว่าดีมากๆครับ
นี่เป็นไง
นั่งยี่แหละลูก
ดีครับดีมาก <laughs> ดีมากไม่ก็ ทุกคนก็ตั้งใจจริงๆแหละ อย่างแฟนๆก็ก็ยืนตากฝนมากับพวกเราด้วยครับก็ เราอย่าคิดว่าเป็นอุปสรรคก็อย่าเป็นน้ำมนต์อย่างที่ท่านพราหมณ์เขาบอก
เออ
อ่ะอยากอยากทราบว่า Jack and Joker ค่ะโปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง มันเริ่มต้นยังไงบ้าง
โปรเจกต์นี้เหรอ โปรเจกต์นี้มันเกิดมาจริง ๆ มันต้องย้อนกลับไปไกลมากเลยอ่ะ มีเวลาใช่ไหมคะ
ได้ชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อแต่ละ จริง ๆ มันย้อนกลับ
จริงครับ
ตั้งแต่ตอน yinwar คอนเสิร์ตตอนนู้นเนาะ
ตั้งแต่ Partner in
ตั้งแต่ Partner in Crime ตอนนั้นเลย คือคือเราก็คิด กระเทยอะอะไรคิดอะไรแบบไปเรื่อยไปเปื่อยออกมา แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมันดูมันน่าจะดูว้าวดี ถ้าเกิดเราได้เอามาขยายต่อหรือเอามาดัดแปลงเพิ่มเติมให้มันเป็นซีรีส์เราก็เลย เกิดมันก็เลยเกิดขึ้นมา ต่อจากตัว yinwar คอนเสิร์ตตอนนั้นเลย หลังจากนั้นเราก็ เขียนบงเขียนบทรวบตึงทุกอย่างทำทุกอย่างใหม่หมดเลย ใช้เวลานานมากๆ พอจบคอนเสิร์ตปุ๊บพอเรามองเห็นว่าวิธีมนี้มันมาว่ะ มาในใจอะนะคะ ในใจเราเราก็เลยให้เขียนบทเขียนอะไรเลย ก็เลยออกมาเป็น Jack and Joker
จริงๆต้องบอกว่าเป็นบทบาทใหม่ๆของน้องๆด้วยครับที่ก่อนหน้านี้จะเป็นในส่วนของนักศึกษานักเรียนที่ผ่านมาแล้วเราอยากให้น้องๆได้โตขึ้นในอีกระดับหนึ่งอยากให้หลุดกรอบที่เคยเล่นมาก่อน แล้วก็ได้มีทั้งแอคชั่นมีทั้ง comedy ต่างๆ ก็ ต้องรอติดตาม
อะไรใหม่
อะไรวะอ่ะแล้ว yinwar คะไปเรียนอะไรเพิ่มเติมมาบ้างสำหรับเรื่องนี้
ก็เรียนการแสดงแล้วก็เกี่ยวกับ character แล้วก็มีการแสดงเกี่ยวกับคิวบู๊ด้วยครับคิวแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราเรามากๆเลยในความคิดเราก็คือ อ่ะเข้าซีนแล้วทำเป็นต่อยต่อยกันใช่ไหมไม่มันมีมันมีคิวทุกทุกขั้นตอนเลยครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อภาพที่สวยครับก็ต้องเรียนตรงนั้นใหม่
ใช่ครับก็ก็คล้ายๆกันครับก็ไปก็ไปเวิร์กช็อปด้วย แล้วก็มีเตรียมร่างกายเพื่อที่จะเข้าคิวบู๊ให้ได้ ซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายครับจริงๆมันมันมันยากนะ ยากเลยแหละ
อ่าแล้วผู้กำกับก็คือพี่ตีด้วย เป็นยังไงบ้างคะการร่วมงานกับพี่ตีแบบการทำงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงพี่ติ๊ก
พี่ตี
สนุกดีครับ สนุกดี เพราะว่าด้วยความที่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเอ่ออย่างที่บอกว่ามาต้องมาพลิก character ของทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นน่ารักน่ารักรอบนี้ก็จะมีความเป็นแบบว่า แอคชั่นมากขึ้นในขณะเดียวกันก็มีความ comedy อยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้เล่นเป็นโปรเจกต์ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างใหญ่มากๆสำหรับตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะเห็นทัพนักแสดงที่แบบเยอะมากๆ อันนี้คือแบบส่วนหนึ่งเท่านั้นเรามีแบบรับเชิญอีกมากมายที่คิดว่ายังไงทุกคนก็น่าจะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยครับในในตัวเรื่องแล้วก็บวกกับความสนุกที่ ที่หลาย ๆ คนก็อาจจะคาดไม่ถึงเกี่ยวกับทุกตัวละครเลยที่เป็นแบบที่จะได้เห็นในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็เวลาทำงานกับน้องๆก็สนุกมากรวมกับพี่พี่อั๋นพี่โก้ด้วยที่แบบว่า เอ่อมันมันมันลงตัวกันตั้งแต่วันแรกอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าก็คือคุยกันมาตั้งแต่วันแรก ๆ แล้วก็เป็นปีเกือบสองปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะกว่าจะได้เกิดโปรเจกต์นี้ ก็สนุกดีแล้วก็รู้สึกว่าเราพอได้ทำงานก็เหมือนแบบพี่อันพี่อั๋นพี่โก้ก็ให้พื้นที่ในการทำงานเรา ก็น้องๆก็ตั้งใจทำงานแบบสุดๆแบบมาเข้าซีนจะแอคชั่นหรือว่าจะแบบดราม่าหรือว่าจะอะไรพวกเนี้ยมันแบบ ครบรสอะครับใช่น้องๆทำได้ดีมากครับ
ตอนนี้ถ่ายทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ตอนนี้จริงๆเอ่อ สี่สิบ
สี่สิบได้อยู่สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับสี่สิบใช่
ยิ่งใหญ่แน่นอนเพราะว่าอยู่กับไอฉี
อุ้ยตายแล้ว
ยังไงฮะ
partner ที่สำคัญของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจได้รับเกียรติตั้งแต่ สอง ปีที่แล้วด้วยเช่นกันครับ <laughs> สองคนนี้ก็ส่งมายั่วๆน้ำลายตั้งแต่แรกตั้งแต่แบบคอนเสิร์ต Partner in Crime จะมีแบบ teaser ประมาณนี้นะ วี ที อาร์ ประมาณนี้นะ น่าทำด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จากวันนั้นที่มันเป็นแบบคลิปเล็กๆไม่กี่คลิปเนาะวันนี้มันกลายเป็นขยายเป็นโปรเจกต์แบบใหญ่บิ๊กบึ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมเชื่อว่าวันนี้ก็เป็นแบบ ไอฉีไม่ได้รอคอยอย่างเดียวแฟนๆก็รอคอยด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆสื่อมวลชนก็ให้เกียรติแบบต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะก็เป็นเกียรติสำหรับพวกเรามากๆแล้วก็เหมือนที่น้องๆนักแสดงทุกคนบอกเลยว่าจริงๆก็เป็นแบบบทบาทใหม่ๆ เป็นการนำเสนอใหม่ๆ ที่เชื่อว่าแบบคนที่ตามอยู่แล้วก็น่าจะอยากส่งต่ออยากบอกต่อให้คนแบบกลุ่มใหญ่ได้ดูขึ้นอีกอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เมื่อกี้เหมือนที่ถามเลยว่าจริงๆไอฉีก็ได้รับเกียรติในการออกอากาศเนาะเวอร์ชัน uncut เพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่สามารถแบบได้ดูแบบเต็มอิ่มจุใจแน่นอนครับ
นอกจากประเทศไทยจะมีประเทศอื่น
ทุกประเทศทั่วโลกใช่ครับ
ว้าว
สามารถดูได้ที่ไอซีครับ uncut uncut
เราจะต่อไปค่ะ insert ค่ะ
นะคะหนึ่งสองสามค่ะ